ทุกคนครับวันนี้ผมพามาดูหนึ่งวันของผมทำอะไรบ้างนะฮะแล้วก็จะพามาดูปลากัดคู่นี้ด้วยทุกคนอันนี้ผมให้ดูเพื่อการศึกษานะครับอันนี้ก็คือปลากัดนะครับเขากำลังผสมพันธุ์กันหรือว่ากำลังรัดกันนั่นเองนะฮะก็คือ เอเลี่ยนตัวนี้ครับเขาไม่ยอมก่อวอร์ดนะแต่เขาอยากจะเลี้ยงลูกนะครับทุกคนและเป็นอย่างนี้ประมาณสองคอกแหละ ตอนนี้ก็เป็นคอกที่สามแล้วทุกคนเขาก็รัดอย่างนี้นะฮะแล้วเขาก็ไม่ยอมก่อวอร์ดทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าท้ายคลิปเนี่ย เขาจะเลี้ยงลูกรอดหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวไปดูปลาที่เราลงรัดไว้ในคลิปก่อนกันนะฮะพวกพิงโพนี่แล้วก็เป็นมัลติคอปต่างๆนะทุกคนว่าวันนี้ จะได้กี่คอกนะทุกคน ผมปิดไว้อย่างดีทุกคอกทุกบ่อนะฮะ นี่ทุกคนครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สองแล้วผมไม่ได้มีเวลามาเปิดเพราะว่าช่วงนี้ยุ่งมากๆเลยตอนนี้ คือลูกปลาแต่ละคอกเนี่ย ได้ลูกแล้วนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเป็นกระดุกกระดิกกระดิกกระดิก ในวอร์ดนะทุกคนคือมันฟักแล้วนะฮะ แล้วก็วันนี้เสร็จจากตรงนี้เราก็ต้องมาให้อาหารปลาตรงนี้อีกคืองานค่อนข้างยุ่งนะกว่าจะเสร็จจากฟาร์มนะครับ ครึ่งวันนะครับเพราะว่าบ่อปลาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ ไรที่ผมเตรียมไว้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเสร็จจากตรงนี้นะฮะ วันนี้เราก็มาเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวของอันนี้เป็นทุ่งของแม่ผมนะฮะวันนี้เกี่ยวสองทุ่งค่อนข้างที่จะหล่มนะเพราะว่าช่วงนี้ ไม่รู้เป็นไรฝนเนี่ยตกบ่อยมากทุกคนแล้วข้าวก็ล้มนะฮะ ทุ่งที่สองเป็นทุ่งของผมเองทุกคนต้องบอกว่านี่ทุกคนสภาพข้าวโอ้โห ล้มนะครับแล้วก็ต้องมาเกี่ยวข้าวข้างคันเกี่ยวข้าวที่มันลอดพื้นเนี่ยโอ้โหยากลำบากมากทุกคนครับ แต่ต้องบอกว่าของผมเนี่ยอันนี้นาทุ่งทุ่งของผมนะที่ผมทำ คือข้าวล้มเยอะมากครับโอ้ คนเกี่ยวเนี่ยบอกปวดหัวเลยเพราะว่ามันล้มแบบโอ้โหเป็นปูพรมปูเสื่อแถวบ้านเรียกปูเสื่อแท้ นี่ข้าวที่ได้ออกมานะฮะก็เป็นประมาณนี้แต่ถ้ามาเห็นในสภาพจริงๆเนี่ยคือข้าวดำมากทุกคน เพราะว่ามันแช่น้ำด้วยอะไรด้วยผมไม่คิดว่าฝนจะตกในช่วงหน้าหนาวก็เลยใส่ข้าวพันธุ์ที่แบบต้นสูงหน่อยนะฮะ <laughs> ก็เลยเป็นสภาพอย่างที่เห็นนะพอเสร็จแล้วนะครับทุกคนตอนค่ำนี้จริงๆมีถ่ายรูปปลาให้ลูกค้าแต่เราจะมาอัปเดต ปลากัดเอเลี่ยนที่ผมลงบอกว่าลงรัดไว้นะฮะรัดแค่วันเดียวครับได้ลูกเลย คือเขาก็ทำวอร์ดสร้างรังนะฮะแต่ว่าเป็นวอร์ดน้อยมากทุกคนครับก็ อย่างน้อยเราก็ได้ลูกปลานะครับคือคอกนี้ผมซื้อมาด้วยนะฮะซื้อมาจากตลาดหน้าค่ายทุกคน คือวันนี้ก็จะเสร็จภารกิจแล้วก็เหลือถ่ายรูปปลาแต่ผมว่าผมไม่น่าไหวแล้วทุกคนคือผมมาทำอะไรเสร็จเนี่ยสองทุ่มกว่าแล้วแล้วปลามันไม่ยอมพองอ่ะวันนี้ก็น่าจะเสร็จประมาณนี้ อย่าลืมตักคัดแยกตัวเมียออกด้วยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกัดกัน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะมาดูกันว่าตัวเมียเนี่ยเลี้ยงลูกได้หรือเปล่านะครับผมลองให้ทุกคนดูละเดี๋ยวผมคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงทุกคนอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนจริงๆที่กดติดตาม แล้วกดติดตามช่องเต้ยเบต้าอีกช่องนึงด้วยถึงร้อยซับแล้วเดี๋ยวเรามาแจกกันนะฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีครับบ๊ายบาย